โอ้นู่นนู่นตัวใหญ่ตัวใหญ่ที่ไหนเหมาสระเราจะตามไปที่นั่นโอ้โห จัดไป ใหญ่มากครับ
ประมาณโลนิดๆ ลามทั้งตัว
โอ้โห สวัสดีเช้าวันใหม่กับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับกับการขับรถเลาะคันนามานะครับโอ้โห เส้นทางใช้ได้แล้วครับเส้นทางรถวิ่งคันเดียวนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับเนี่ย สวัสดีครัวคุณเอี้ยง
สวัสดีเจ้า
เป็นไงมั่ง
แม่เอามาเอาป๋า ตีกลางตรงเลยเจ้า
อ๋อ ครับ ก็เลยต้องไปเจอเส้นทาง adventure นิดนึงนะ
เออแม่นหญ้าสูงนิดนึง
ครับ ดูเส้นทางครับถ่ายทำให้ได้รับชมนะครับ
แต่ก็ไปได้อยู่
โอ้ ไม่ธรรมดาครับเนี่ย รถวิ่ง เส้นเดียวเลยนะ ครับ โอ้โห ก็มาดูชาวบ้านหาปลากันในวันนี้นะครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ มาติดตามรับชมกันนะครับนู่นข้างหน้านู่นนะครับ โอ้ โว้โว้โว้ ไปได้ครับไปได้ ครับก็ตอนนี้เจอเป้าหมายนะครับนั่นก็คือแก๊งของนายยุทธนะครับ นักล่าบ่อปลานะ วันนี้เป็นสูบบ่อปลาใช่ไหมครับ
ไหนนะเจ้าซูเปอร์ป๋าเหมา
กลางท้องทุ่งนานี่เลยนะครับนะเหมาสระอีกแล้วนะครับ ก็เป็นทริปพักยกก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อเนาะ
ค่ะตรงนู้นนะ
ครับ โอ้โห มาดูว่าวันนี้จะได้ปลาอะไรนะครับ เดินลัดเลาะคันนากันเลย โว้โว้โว้นี่ครับ โอ้ข้างในนี่ก็มีบ่อปลานะครับ ยังไม่ได้สูบนะตรงนี้ มาดูฝั่งโน้นดีกว่าเป้าหมายของเราครับ เห็นนายยุทธบอกว่าสูบ ไปเมื่อวานแล้วนะ วันนี้น้ำน่าจะแห้งแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปดูผลงานนิดนึงนะครับ โอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ ปลายังพ่อครับเนี่ยโอ้มืด โอ้เยอะเดี๋ยว
ปลาซิวปลาซิวอ้าว
ครับ
ดู
อย่างในเปิ้นห้องจืออย่างอันนี้ปลาอย่างเปิ้นห้องอันนี้ปลาอย่าง
เนี่ย ปลาสร้อยเนี่ยกะ
ปลาสร้อยปลาซิว
อันนี้ปลาสร้อยนกเขา
ครับปลาตองเนาะ
ฮะปลาสร้อยนกเขาอันนี้ปลาซิวปัง
เจ้า
ครับ
พี่แม่ต้องดูนี่
ขอบคุณครับแม่
ครับ
ทางนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอเก็บ โอ้ได้หลายตัวนะเนี่ยไม่ธรรมดาครับนายยุทธสวัสดีครับ
นี่กะ โอ้ปลา
โอ้ปลากด
กด
หยุดอันนี้ไป สองอย่างปลาใหญ่กับปลากด
ปลากดหนึ่งกระมังใหญ่
โอ
ปลาทู
้ ตัวหลวงนี่ฮั่นเลย
ครับ ดีมาแล้วอันนี้ไปครับเนี่ย
รวมกัน
รวมๆเนาะโอ้้เยอะมาก
โอ ปลาสร้อยตัวใหญ่
ครับ
ลาบ
นี่คือแยกพันธุ์ปลาก่อน
นี่ปรากฏไม่ได้ส่งกรรม
ครับ
ฮะ
นี่อันนี้ปลาสร้อย
ปลาลีมาได้แต่เนาะ
ปลาตองนะครับเยอะมากเลยครับ อลังการงานสร้างนี่อันนี้แยกไซส์ ปลากดแยกพันธุ์กันก่อน ครับ มาแล้วมาแล้ว
อ่ะเจียกแล้วก็ไต่ขึ้นมา
ปลาลิมได้ยังครับนี่
มันตะพูด มันจับตะพูดได้ยัง
อ๋อ นู่นครับนี่ โอ้โหเหมาสระกันอีกแล้ว <laughs> ครับ
คุณ ไปดูคุณลุงจ้าขึ้นมานะ
ครับเอากระสอบมานี่แหละครับ
ดูตัวรวมดีจ้ะ
ใส่ปลาแล้วก็ลากขึ้นมานะไปดูก่อน ครับโอ้
พาดูเขาเอาก่อน มันสบาย
โอ้ครับ
ไปดูต่ออยู่ไหม
สูบกันแต่เมื่อวานแล้วนะได้เยอะจริงๆครับ เก็บบรรยากาศ เหมาสระกันดีกว่าครับ โอ้ มาแล้วมาแล้ว อ่ะ โอ้โหนี่ แก๊งไวยเก๋าครับหาปลากันนะครับ
ดินใส่นะครับก็ละ
นี่ ใส่กระสอบแล้วก็เอา ลากขึ้นมานะครับ ปลาลิมได้ยังครับนี่
อ๋อได้ไปแล้วครับ
ได้แล้วเนาะ
ได้ไปพ่องละ
ครับ ปลาลิมหรือปลาช่อนนะ ชาวบ้านได้เยอะแล้วนะครับ ปลาใหญ่น่าจะเหลืออีกเนาะ
เย็นเดี๋ยวก็ยังเดียวแต่
ครับครับนะ
ผมมาขึ้นบน เนี่ย
ครับ มันมุดโคลนเนาะ
กระดูกการขึ้นบนก่อนนะ
ครับ
มันน้ำแห้งน้ำบ่า
เดี๋ยวมาดูปลาไซส์ใหญ่กันนะครับตอนนี้ปลาน่าจะมุดโคลนกันอยู่ครับ นี่ทำการ ลากขึ้นมาครับใส่กระสอบแล้วลากขึ้นมาแบบนี้ครับ
เดี๋ยวตีเพิ่มกำ
อันนี้ปลาอย่างพอครับนี่ในกระสอบนี่ครับ
ปลาแกดปลาขาว
ปลาแกดปลาขาว
ปลานิ้น
ปลานิล ปลาช่อน ครับ
หูเขา
โอ้หนักเหมือนกันนะปอเนาะ <laughs> หนักใช้ได้แล้วครับเนี่ย ลากกันมาแล้วครับ โอ้ บ่อกว้างเหมือนกันนะปอเนาะ
เนี่ย ว่าจะ
อันนี้กี่ปีแล้วครับบ่อเนี่ยครับ
ก็
ข้างครับ
ปีละครั้งเนาะ
เราสูบปีละครั้ง
สูบปีละหนึ่งครั้งครับ มาใส่กระสอบแบบนี้เลยครับ ปลาแกดเนาะ
แกด
โอ้เยอะมากครับอ่ะเดี๋ยวเก็บก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปเทมก่อน
เดี๋ยวไปเทก่อนไปครับ เดี๋ยวปักมือนะครับ อ่ะ ใส่กระสอบลงไปเรื่อยครับ ดูผลงานกระสอบนี้ครับ มาลุ้นดูว่าวันนี้จะได้ปลาช่อนไซส์ใหญ่ไหมเห็นบอกว่ามุดโคลนอยู่นะครับ มหกรรมเหมาสระนะครับสูบปีละ1 ครั้งนะครับ
แต่บอลนี่เยอะนะเยอะกว่าบอลที่แล้ว
บ่อนี้เยอะจริงๆครับ ครับ โ
โอ
อ้โหมีปลานิลด้วย
้ เอาน้ำล่าง
เดี๋ยวน้ำล้างแป๊บนึงนะปลานิลปลาแก่นะครับหลายไซส์เลย ครับ
อะไรเหรอ ต่อมันหลานนะ
เราไปสวยกัน
ครับ
โอ้ปู ปูตัวหลวง
ครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกินกันยามกลางวันนี้เนาะ
โอ
ค้รับลุ้นอีกทีหนึ่ง
ก็ให้พอดี
ล้างปลาก่อนเยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวกะแล้วในปลาลิมได้ออกเนาะ
ครับ ปลาช่อนยังไม่ออกนะมาลุ้นปลาช่อนกันครับ
ปลาดินตัว ตัวหลวงไม่ได้ออกเปล่า
ครับ นู่นครับโอ้นู่นนู่นตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นั่น
โอ้ตัวใหญ่มาแล้วเนอะ
เอานี่เนอะ
ครับ
ตอนนั้นใหญ่
โอ้โหผมยังซูมมานะ
ฝั่งนี้ล้างปลากดอยู่จะเอาหลามเจ้า หลามกระบอกเนาะ ใส่กำลังดีเจ้าหวานๆเลย รอมันแห้งแล้วก็เอาปลาเจ้า
ตอนนั้นใหญ่
โอ้โหผมยังซูมมานะ ใหญ่จริงๆ ครับ
ปลาช่อนกะ
ปลาช่อนปลาช่อนโอ้
โอ้โชว์ในหน่อยปลาแอดมันก็
โอ้โหได้แล้วนี่ ครับ
พูดถึงตัว
ปลาช่อนปลาช่อนนะครับ มุดโคลนนะครับนะ นี่ แก๊งเหมาสระครับ ที่ไหนเหมาสระเราจะตามไปที่นั่นครับ ปลาช่อน
ปอโทษ
ปลาโทตัวใหญ่ ครับเอาแล้วมีอยู่นะครับ
ท่านปลาช่อนมันมุดอยู่ในขี้ดิน
ครับ นี่คือสูบกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเรามาถึงปุ๊บชาวบ้านก็ได้หลายตัวละ แต่ว่าไซส์ใหญ่มุดโคลนนู่นนู่นเหลืออีกตัวนะครับเนี่ย มุดท่อนะมุดท่อนะนะครับ เอาได้อีกแล้วอ่ะนู่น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  โอ้โห อ่ะ ลุ้นกันข้างบนฝั่งนี่เลยครับ โอ้โห สุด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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับยกนิ้วให้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้โหซักเกอร์ อ่ะมีทั้งซักเกอร์มีทั้งปลาช่อนนะครับ ยังมีอยู่นะอ่ะเรื่อยๆครับ
แล้วบัดเฮา โอ้มาสะเด็นใส่ ปลาช่อนมาแล้ว ช่อนอุยช่อนอุย ปลาช่อน
เนี่ยพอเนี่ย
โอ้กิโลหา2 โลปะกันน่ะ ปลาช่อนตัวใหญ่
นี่น้อยเลยที่พุ่นเนาะ
เจ้า ปุ่นได้น่ากว่ากะปลาช่อน
ตัวใหญ่อะพุ่นมันตัวใหญ่อะ
ใหญ่จริงๆครับ ไซส์เท่าขาเลยนะ
ล่างเลยน้อง
ครับ
กำได้แล้วก็ก้อยกำมันก็ถึงเหมือน
ครับผมเองบอกว่าขอลองจับดูนะครับมา
มองมันใส่ถุงมือมันดิ้น
อุ้มมากะอุ้มมากะละ
มันไม่ดิ้นแล้วเหรอ
โอ้โห นี่จัดไป ใหญ่มากครับ
โลนิดๆ
ครับ สุดๆครับ ทีมงานหาปลาไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ท้องก็เริ่มลงแล้วนายยุทธก็มารังสรรค์หลามก่อน
โอ้คุณลุงปลาลิม อันนี้ได้ตอนไหนเจ้าปะท่อตะกี้กะ โอ้หลายตัวแต่ว่าเนาะ โอ้ ตัวเป้งๆเลยนะ ตัวหลวงขนาดเจ้าตัวที่ยังกำกับกี้นะกะเนี่ย
นี่กะ ตัว
ขอบคุณค่ะ
ยัง
ยังมีอีกเนาะ
ครับฝั่งนี้ทำการสูบต่อครับ ยังไม่หยุดยั้งครับ ปลาใหญ่ยังเหลืออยู่นะ นี่ ครับ นี่เทเข้าไปครับ เครื่องปรุงต่างๆครับ พริกแกงครับที่เตรียมไว้นะ ทีมงานแต่ละคนครับยกนิ้วให้เลย ครับ ทำการคัดแยกปลานะครับปลากด ปลาแกดเนาะ
สปะปลาสปะ
หลายสายพันธุ์นะครับ ไซส์ใหญ่มากเลยครับตัวนี้ใหญ่นะ
แม่น
อันนี้ก็มาล่าปลาช่อนครับยังเหลืออยู่นะครับนู่นครับเห็นไหมครับ
ฝั่งนี้ทำอาหารแล้ว หลามปลากดกี่ตัวนั่นน่ะ
โอ้
น่าขนาด
2 กิโลพวกอะ
2 โลปะโท
ไอ้มันนี่ของกินนะ
เนี่ยเป็นตัวเลยนะ
เป็นตัวเลย
หลามทั้งตัว มันบ้านเลยนะ รูป
มันอย่างว่าพวกอ่ะ นี่เนาะ นี่มันพวกอยู่นี่
โอ้ตัวนี้จีปลาแล้วครับเนี่ย วันนี้เมนูหลักน่าจะเป็นปลากดหลามกระบอกไม้ไผ่นะครับ พริกแกงมาเนาะครับตามมาที่บ้านละอ่ะอะไรครับนายยุทธ ว้าวว้าวเนี่ย เป็นเมนูบ้านๆนะครับเดี๋ยวจะกินกับแก๊งนายยุทธนะ นายยุทธมาแต่เจ้าแล้วเนาะ
โอ้ แต่บุกฝ่ายออกบ้าน
โอ้โห
ทีมงานนอน
ทีมงานนอนเนาะแต่นายยุทธมาแต่เจ้าเนี่ยเนาะ นี่พริกแกงตำมาจากที่บ้านนะ โอ้ไม่ใช่จะได้กินง่ายๆนะเมนูหลามนะครับหลามปลากดครับ ใส่ผักสมุนไพรต่างๆแล้วครับเตรียมเอาไปหลามแล้วครับ
มันแห้งเลย
เอาใบตองกล้วยมาละ ปิดจุกก่อน นายยุทธเป็นแผนกปรุงรสอาหารนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ โอ้ปลาหลากหลายชนิดครับ วันนี้เป็นปลากดอีกแล้ว
ครับเสียเลย
ยัดปากกระบอกก่อน
โตแล้วก็โหลดเนาะแม่นท่านนี่โหลดละ
เรียบร้อยนะนายยุทธ
เรียบร้อยไปอย่างเดียว
ครับ
โอ้ลูกคนอ่ะคนก็ฟัง ไปนี่เหมือนที่นี่โคตร
มาแล้วนี่เมนูอันโอชาในวันนี้นะครับ
เนี่ย
รอสุกอย่างเดียว เคลียร์ไฟก่อนกับ
นี่อันนี้
หากันสดๆกินกันสดๆตรงนี้เลย
เอาใส่นี่บ่เขาโต๊ะใส่นี่บ่ ก็เกลียดอ่ะ
ขายด้วยนะครับเนี่ยฝั่งนี้แยกปลาขายด้วยเนาะ <laughs> ครับ
เรียกปลาขายด้วย
ครับช่วงตอนรอหลามปลากระบอกมาสัมภาษณ์ป้าหน่อย นี่ป้าครับปลาไปขายครับเนี่ยขายได้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีเศร้ากับปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีแล้ว
เจ้า
ขายที่แกตินดอยเนี่ยนะ
น้อยเจ็ดเนี่ย
นอสเก็ตเนี่ย
ก่อนเพิ่นยังมีกาเตือป้าไปขายนะแต่ก่อนเพิ่นนั่งกันข้างเนี่ยเดียวมันได้แล้วมีกาด
อ๋อ ครับ อ๋อครับครับ โอ้ได้หลายตัวเนาะ
ขายสมัยโบราณแล้ว
ครับ
ขายเหมือน
แรงนี่ก็หมดแล้วก้า
แต่ก่อน
ก็ว่านะมันนักนี่อะไรบุญเด้อ
ครับนักขนาดเนาะ
นักขนาดวะเนี่ย
ครับปลาสดๆจากบ่อ
แต่ก่อนใครช่วยเอาเจ้า
ฮะ
แต่ก่อนใครช่วยเอา
แฟน
ปลาก็เป็น รับปลาเหมาปลาไปขายนะครับนะโอ้โห
มาขายเจ้า
ทำมาหลายปีละหลายสิบปี
ปีทำมาหลายปีละ
ครับอ่ะรอกันต่อเนาะไปกินด้วยกันครับ
ป่าแตะป่าว่าเนาะโอ้ ตัวนี้กับตัวเมื่อกี้อันไหนใหญ่ ว้าว มาธรรมดานะพี่เบิ้ม
จงเลยจงเลย
จงเลยวะว้าว ตัวใหญ่ๆเลย ปะ ให้เป๊ะแฮม ปลาลีไม่ได้สุดท้ายเปิดเนาะเจ้า บาโถคุณลุง เยอะมาก
เขาสลากมือ
ป่าแบนๆนี่ป่าอย่างเจ้า
ไปสลากวะเนาะ
ไปยังไงหา
เป็นห้าปลาแห้งที่เปิ้นเอาใส่ตำมะม่วงอย่างน่ะ
ปลาห้า อ๋อบ่ค่อยลำหันเนาะ โอ้ปลาตอง เจ้า
ลองอันนั้นปลาตอง
เรียกงานดู
โอ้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 นี่ไงเหลืออยู่ ครับ
ปลาดุกยากๆหน่อย
มันหูแม่
สองตัวอยู่ในรู มาแล้วโยนขึ้นฝั่งละ
เขาบอกเดียวเนี่ยข้ามาคิดเว้ย มันหูเฮ้ย เนี่ย มันหันกันหลายอ่ะเขาเรียกอ่ะแล้วก็ที่นี่มัน
นี่ผลงานปลาช่อนหรือว่าปลาหลิมในวันนี้ครับเยอะมากครับ
ซื้อมาเดียวมา
ซื้อปลาลิมให้ยายพร
แม่อะ
แม่เจ้า
อ๋อ
สร้างปลาลิมวะ ปรากฏไห่ไก่ละบ้านนัก
อ๋อ
เลยนะ
เจ้าเปลี่ยนหมดค่ะ เปลี่ยนหมดเลยอันนี้น้อยลงไปไม่ต้องอันอ่ะ
ตัวหมอกมืออันนี้น้อยล่ำ
เออมาถึงนะประมาณตรง
เจ้า
มาแล้วอ่ะทำการปลดก่อนสมาร์ทนะครับ
เฮ้ยจักเดียว
<laughs>
โอ้โหหัวพอหน้ามา
ครับ เอาละ โอ้โห อันนี้คือเป็นตัวเลยเนาะ
แมน
โอ้โหเด็ดครับเดี๋ยวกินด้วยกันครับเหลืออีกกระบอกหนึ่งครับ
ป่านี่ก็เรียกว่าสูปรากฏ
แกงผักขี้เล็กไม่ยุดนี่ ขมๆหน่อยเนาะปลาย่าง
เดี๋ยว ตรง ไหนทำงาม
อะไรคะตรงไหนสำงามบะ
นี่อันนี้กินมันนี่กินมันง่ายละ
อ๋อนี่ปลาย่างนั่นปลาทอดปลาโท
เหมาะเนาะ
ปลาน้อยทอดกรอบเอาเลยเจ้า
เออ
ไงปิ๊ก ถลายพักภูมิไหน
กินข้าวด้วยกัน
อ่ะชิมด้วยกันนะครับฝีมือของนายยุทธนะ มาเลยครับโอ้โหนี่ขอฝากท้องหนึ่งมื้อ <laughs> ครับ ไปแล้วครับ
มาแล้ว
โอ้โห ว้าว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 
โอ้โห โอ้โห
ตัวใหญ่มากเลยปลากดปัตโต้
มาเป็นตัวเลย
ครับ
ไข่
อลังการงานสร้างครับ
ไข่ยังด้วย
ครับ
ไข่อ่ะ
หมดแล้วครับนี่
หมดละ
นะไข่มา
สุดๆ ว้าว
นี่ออก
ไข่ปลากดนะครับ
ว้าว แบ่งเป็นสองวงเนาะ
ครับ
ไปเลยไปเตยยัง
นะ
เลิกเข้าอ่ะ
เจ้าอยู่เจ้าอยู่
มา กินครับโอ้โหคนนี้
เท่มีโต๊ะกับน้ำให้อินตะไว้มันเลยกลายไปตกดอยไปอย่าง
มากินเจ้ากำลังกินน้ำโคกกันอยู่
มาเลยครับมา
อาจจะกินข้าว
เนื้อปลากดสดๆครับ ฝีมือนายยุนะครับแล้วก็ทีมงานหาปลานะครับนะ
เจ้า
รุ่นเดอะครับวัยเก่านะครับนะ หลามนี้ไม่ใช่ว่าจะกินกันได้ง่ายๆนะกินครับ
มีโหบะมีแล้ว
เข้มข้น
นี่
หมอนายุทธ
จี
กินแล้วเกิดมาเลย นะหนังของงุ่มมันเลย ยุ่งเลย
หมอเนอะหมอเนอะ
เด็กเฮ้เฮ้อะไรกันแล้ว
เข้า
ครับ นี่พัดไหนอะพัดไหนอะ ผักขี้เหล็ก
ว่าปลาพยาขาพยาขาก็ว่าปลาสะเด็ดอยู่จริง
อินเก๋เป็นตีนี่
หมอ
ดีเนาะป่าสะเด็ดมันแบบเจ็บ ทำงานก็กินไม่ได้เลย ไว้ปีหน้าเว้ยหมอ ไว้
ทีมงานหาปลานะครับเนี่ย
ปีหน้า
กินแกงอ่อมเลยเนาะ
เนี่ยหมดการหมดกินฟรีฮะ
โอ้หลากหลายเมนูครับวันนี้ครับ
พอหน้าลายปุ้ยกินไก่ป่านัก
เจอไข่แล้วเจอไข่แล้วไข่ปลากด กินน้ำ
เหยียดเลยไก่ตุ้ย
บึ้ด บึ้ด โอ้ยยังบอกอยู่เลย
บอกอยู่
เดี๋ยวเราจะกินไปเรื่อยครับหลังกล้องนี้นะคงยังเนาะ ขอขอบคุณทีมงานหาปลาขอขอบคุณนายยุทธนะครับที่ทำเมนูหลามปลากระบอกเนาะ ก็เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าว่าเราจะไปกันที่ไหนนะครับเนาะ
เจ้า
ครับนายยุทธขอบคุณนะครับ
เจ้า
ขอบคุณเจ้านะครับขอบคุณเจ้านะครับโอ้โหทีมงานหาปลา
อิ่มก็กินอิ่มก็
อร่อยอร่อยกินต่อครับเยี่ยมครับ กิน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 โอ้ไข่ปลา ปลากดปลากดไข่ปลากด